ยางปกติครับตอนนี้ หลังจากฉีดพ่น 40 นาทีที่ผ่านมา ไหลครับ สวยงามมากนะครับ สุดยอด วันนี้ฉีดพ่นโนคะนาโนเซรั่มพืชเข้มข้น สวนของพ่อค่ายอนันต์ครับ ผมภานุเทพผาแก้วครับ ผู้จัดการอำเภอท่าวังผาครับ วันนี้มีโอกาสได้มาฉีดพ่นโนคะนาโนเซรั่มพืชนะครับ เข้มข้น สวนพ่อค่ายอนันต์ครับ บ้านปง 2 หมู่ 11 ตำบลตาลจุ๋ม อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่านครับ ยางปกติครับตอนนี้ หลังจากฉีดพ่น 40 นาทีที่ผ่านมา ไหลครับ สวยงามมากนะครับ สุดยอด
ขอเชิญลงทะเบียนเพื่อสั่งจองผลิตภัณฑ์ได้ตั้งแต่บัดนี้ ทางคลังอำเภอจะดำเนินการจัดส่งสินค้าถึงพื้นที่การเกษตรของท่าน พร้อมให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ